พี่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยคลิปพี่ มันเด้งขึ้นมาแล้วมันค้างอ่ะ ที่ผมทำอะไรไม่ได้เลย
อะไรแล้วมึงตัดคลิปอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ผมตัดพี่เอ็มอยู่แล้วมันขึ้นมาเองอ่ะ
เอาแล้วขึ้นมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ไม่เป็นไรหรอกโอ้ไม่เป็นไรหรอก สวัสดีครับผมกาลครั้งหนึ่งโคตรจึ้งวันนี้แขกรับเชิญของเราเบิร์ดมังกรนะโทรมาอยากจะมาหาผมนะแล้วก็อยากจะมานอนค้างด้วยเพราะนั้นทีมงานเราต้องรวมโคตรจึ้งเอาแบบว่าจึ้งให้จำไปเลยโอเคป่ะเพราะว่าได้ข่าวมาเบิร์ดมังกรนี่โคตรกลัวผีนะและที่สำคัญนะครับพี่ชายผมเพิ่งเสียไปด้วยนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าเขามาร่วมงานด้วยขอโทษทีนะพี่เทพนะขอโทษนะอย่าว่าน้องเลยนะช่วยกันทำมาหากินนะพี่นะช่วยแกล้งคนนะพี่นะเอาให้มันจึ้งไปเลยนะพี่นะสาธุอันนี้หัวคิดเลยนะเบิร์ดถ้ามาดูย้อนหลังเพื่อนไอ้นี่ตัวดีเลยเฮ้ยเหี้ย มาหล่นอะไรตอนนี้เนี่ย
โอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้โหมานี่มานี่มาขอจึ้งทีดิ ขออนุญาตไปเตรียมการนะลุยเอาให้โคตรจึ้ง
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพับชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคา 3 ใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
เอาให้มันจึ้งไปเลยนะพี่นะ
กินข้าวแล้วเหรอพี่
กินแล้วอ่ะ
อยู่ถึงวันไหนเนี่ย
ไม่รู้
โคกคนกินเหล้ามั้งอ่ะพี่
กินปะ ได้หายปวดฟัน
ลุงไหนไม่ได้สัตว์นะ โอ้ไปผมมาเลี้ยง พกปืนเลย
เฮ้ย พี่โคก พี่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยคลิปพี่ มันเด้งขึ้นมาแล้วมันค้างอ่ะ ที่ผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรแล้วมึงตัดคลิปอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ผมตัดพี่เอ็มอยู่แล้วมันขึ้นมาเองอ่ะ
เอาแล้วขึ้นมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ไม่เป็นไรหรอกโอ้ไม่เป็นไรหรอก
นี่ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ไม่มันไปนานแล้วเนี่ย
ก็
เฮียพี่ผมทำอะไรไม่ได้เลย
นี่พี่ชายใช่ไหม
เออเนี่ยพี่
ใช่ พี่อะไรเนี่ยขนลุกเลย
มึงตัดคลิปอะไรอยู่
ผมตัดพี่เอ็ม แล้วอยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมาแล้วผมก็กดอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยเหี้ย
พี่อะไรเนี่ย ปิดก่อน
ไอ้เหี้ยเรามาขึ้นมันไม่ขึ้นคลิปพี่กู
เชี่ย
แล้วกูยิ่งบอกเบิร์ดเองว่ากูได้กลิ่น
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
มา2 วันแล้วเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
อะไรของมึงเนี่ยพาหลอนด้วยไอ้เหี้ยโหดีนะวันนี้ดีนะวันนี้เบิร์ดมานอนกูอะ
ทับ มันขึ้นมาเองอ่ะ ก็ไม่รู้
โอ้โห
พี่ไว้ทำงานต่อพรุ่งนี้ได้ปะ
กลับเลย ต่อ
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ไม่มีอะไรหรอก
ไอ้ชีวิตตู้ มาถึงบอก อย่า บอกเลยอ่ะมาถึงแล้วบอก ประตู ประตูไม่ได้ล็อกอ่ะ ที่อะไรเนี่ย ประตูไม่ได้ล็อกอ่ะ อะไรนะพี่ เยี่ยมที่ตู้ ประตูไม่ได้ เรื่องไม่ไหวจัดเลย เคยเปิดเองไหม ไม่เคยเลย พี่ อยู่ข้างล่างเลย ทางป่วยนะพี่นะเยี่ยวเยี่ยวเนี่ย คนลุกเลยทีนี้ พี่เทพ พรุ่งนี้พวกผมไปทำบุญให้พี่เหี้ยหายก็หายแล้วสัตว์รู้ตาฝาดแล้วเนี่ย อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ว่า ไหว้พระดีกว่า ไหว้พระข้างบนนี่มันขึ้นเลยเนี่ยทำไมอ่ะเชื่อแล้วดิขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้ฮะขึ้นมา
เอาให้มันจึ้งไปเลยนะพี่นะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ทำลูก โอ้แน่นอน
เฮ้ย
โอ้ความตกใจเลย ลำโพง
ลำโพงแบตหมด
โอ้ โอ้สุดสุด โอ้โห
โคตรจึ้ง
แล้วลูกก็ตกมาได้ไง
เนี่ยกูกั้นเกือบกั้นขำไม่ออกแล้วว่ะไอ้เกือบกั้นขำมันหลุดออกมาแล้วว่ะ
ขนลุกเลยนะพี่นะ
ช่วยอย่างเดียวเลย
เป็นไงพี่เบิร์ด
ฮะ
เสียทรงป่ะ
กับเสียทรงเสียทรง เกิดมาไม่เคยเจอเลยเป็นแบบนี้ โอ้โหถ่ายกูโบถ่ายกูโบ
โอ้โห
โอ้นี่ อ๋อนี่แกล้งกันใช่ไหมเนี่ย หลายตังจริงๆก็ได้
ถามอยู่นั่นแหละเพื่อนประตูเคยเปิดอย่างนี้ไหม เพื่อนประตูมันหนักนะเปิดได้ยังไง
แล้วโอ้โหใช่ไหม หลายนี่
แล้วเราก็แกล้งเราจะเดินออกไปนอกนี่เพื่อน ก่อน ไปก็ไปด้วยเราไปก็ไปด้วยกันโอ้โห
คิดในใจไงไหม
พี่นั่งคิดแล้ว
ไม่นอนแล้ว ใส่จะไม่ไหว โอ้ย
<laughs> กั้นขำไม่ไหวจริงเมื่อกี้โอ้โห ครับอันนี้ก็คือโคตรจึ้ง จึ้งป่ะ
จึงแบบ ขาสั่นเลย เมื่อกี้ชักโครกก็อันนี้เอง
ชักโครกเอง ไปดูไหม
ไปดู
ไปดูไหมไปดูไหมชักโครกเครื่องเป็นยังไงบ้างมาดูไหมมันมาได้ยังไงวะ
ไปดูจุดเกิดเหตุ
ที่ว่าพี่เทพคนเป็น
อันนี้กระดูกยังไม่เอามากระดูกที่วัดนี่
โอ้
ชักโครกเสียงชักโครกที่ไหนวะเมื่อกี้
เดี๋ยวโคไหนโคพี่
เสียงโคกไหนอ๋ออาจารย์โคกอ่ะ
เสียงชักโครกไหนขอเสียงชักโครกหน่อย
นี่เดี๋ยวโคกอยู่นี่พี่ ว้าวอ๋อ โอ้แล้วทำเหมือนกันด้วย โอ้ทำเหมือนกัน ลุกขึ้นมันจะมี
เฮ้ยตอนที่โยงมือขึ้นไปกูว่าขำกูหลุดขำมาแล้วอะ
โอ้โห
ไอเราก็กลัวโอ้โหเมื่อกี้โทรมาเขาจะไปข้างนอกแล้วไงเราว่าเอาไงวะบีบที่
ของจริง
อ๋อ
หายเลย
เมื่อกี้ที่โทรนี่คือจะไปข้างนอกแล้วพี่
ใช่ กูไม่นอนแล้ว นึกใจคือจะไม่นอนแล้วเขาถามว่าอะไรวะเพื่อนอยู่ได้ไหมเนี่ย เราบอกเฮ้ยอยู่นี้อยู่ได้ไงอ่ะ
ประตูเปิดเองพี่โค้กพาไปดู
อยู่ดีประตูเปิดเอง
พาไปดูเปิดเองพาไปดูประตูพาไปดู
เปิดเองแล้วนะ
เอาพาไปดูประตู
งงต้องประตูเปิดเองนะวะ
ไหนไปเปิดประตูใหม่เปิดประตูใหม่
ไปทำยังไงเปิดประตูไง
เปิดประตูใหม่
อ๋อมีรีโมทใช่ไหม
ไม่มี
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่
ไอทีวีอะ
ทีวีเปลี่ยนเองก่อนทีวีเปลี่ยนเองไง
อ๋อทีวีเปลี่ยนเอง
ทีวีเปลี่ยนเองไง
นายไม่ถือ
ปวดฟันลืมปวดฟันไปเลยใช่ไหม
ทีวีเปลี่ยนเองไง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วทีวีเปลี่ยนเองเดี๋ยวค่อยดู นะตอนนี้เอาไว้นี่ก่อนดีกว่า
Happy birthday
Birthday to you. Happy
Birthday
ใจมาก เพื่อน
birthday to you.
ขอบใจมากทุกคนเลยนะ
Happy birthday to
Happy birthday to
เอาหลอดก่อนนะเอาหลอดก่อนไหม
you. Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday.
ว่าแล้ว
ใครเสียงใครเนี่ย
หลอดจริง
To you ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
You
อ้าวอธิษฐานกันเพื่อน
ขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันนะ
ครับ
ขอให้ทุกคนร่ำรวยรู้เรื่อง
ครับ
พี่เบิร์ดมีความสุขมากๆครับ
เอาแล้วเป่าไม่ดับเอาแล้ว
ไม่ดับ ไม่ดับอีก อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไม่มีแรงแล้ว
เฮ้ยใช้มือ
เฮ้ย
ใ
เฮ้
ช้มือเหรอ ไม่มึงก็ไปแกล้งเขาแล้ว
มันต่อเนื่องพี่มันต่อเนื่อง
ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆขอ
รู้เรื่องเพื่อน
ให้เรื่องร้ายๆของเพื่อนผ่านไปด้วยดี
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ไอสิ่งที่จะมาถึงก็จากหนักให้เป็นเบาจากเบาขอให้มันหายไปเลยนะเพื่อนนะปาฏิหาริย์มีจริงผมเชื่ออย่างนั้นเพื่อนเป็นคนดี
รู้เรื่องเพื่อน หาก่อนเลย
แคล้วคลาดปลอดภัยโอเคเพื่อนรัก
บังกล้อง
นี่ถ้าเป็นจริงๆนี่ไม่เคยเจอนะกู มันเป็นไปได้ยังไงว่าต้องตั้งลงรถมาตรงนี้
ขอโทษครับพี่คนคิดไอเทนครับ
ไอ้เทน
คอนเทนต์ครับพี่คอนเทนต์ Happy Birthday
พอลูกนี่ตกปั๊บนี่ขานี้เข้ามาเอาแล้วกู
รายการนี้ต้องบอกว่า
โคตรจึ้งเลย โอ้โห ขาสั้นเลยไม่ให้เลยใช่ไหมเนี่ย
โอเค ครับผม
ต้องไปไหว้พระ ต้องไปไหว้พระนี่โอ้โห
แล้วก็วันเกิดย้อนหลังด้วยพอดีเลยนะวันเกิดวันที่1ใครจะไปอยู่โอ้โหผมก็นะอย่างว่านะวันที่1ปีใหม่วันเกิดปีใหม่เราก็เลยมาย้อนหลังให้กับเบิร์ดมังกรนะก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะครับผม
รู้เรื่องครับ ขายังสั่นอยู่เลย
ใครดูคลิปนี้อยู่ก็ได้ทั้งโคตรจึ้งนะแล้วก็ได้ทั้งมาอวยพรกับเบิร์ดมังกรกันนะครับคอมเมนต์มาอวยพรกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าอยากให้โค้กซีโร่โคตรจึ้งของใครนะกับใครนะครับผมคอมเมนต์มาเยอะๆเดี๋ยวโค้กซีโร่จัดให้เลยดีกว่านะครับแต่ไม่รู้ว่าเข้าทางเราตอนไหนนะอยู่ที่ว่าแขกรับเชิญคุณน่ะขอใครมานะครับแล้วขอขอบคุณเบิร์ดมังกรด้วยขอโทษทีนะเพื่อนนะทำให้ใจเสียขวัญเสียไป
เชื่อโอ้จริงเหมือนจริงเลยนะ
เบื่อเลยอะ
เหมือนนั่นจริงเหมือนจริงเลยนะ
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญกด Super Thanks ให้กับรายการเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเป็นค่าน้ำเลี้ยงค่าข้าวค่าเดินทางค่าน้ำมันทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาสนุกกันนะอย่าลืมด้วยฝากด้วยนะโคตรจึ้งบ๊ายบาย
โดนแล้วแหละ
โคตรจึ้ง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 
สุดเลยอ่ะ โอ้ตกใจเนี่ย
ก็คอมกดไม่ได้อะ
ฮะ
คอมกดไม่ได้อะ
ก็ตอนแรกจะชวนว่าโคกไปนั่งนอก ชวนไปนั่งนอกก็เมื่อกี้เนี่ยก็ว่า ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวอะ ไหลนี่นะ
นี่ไอเทนเลย
ไอเทน
งานนี้ต้องไอเทนเลย
Happy Birthday ครับพี่ขอโทษครับ
หลังไม้ เลย
ทุกฟิวนะเกือบไปนี่หมดแต่พอรูปตกเท่านั้นแหละนะ